Welcome to Sky Plants. Wow!
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ออมกนกต้นใหญ่มานะคะ ทีนี้ วิธีการที่จะขยายพันธุ์พวกออมพวกเงินไหลนะคะ คือเขาจะมีรากอากาศแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะแตกออกมา แต่ละรากแต่ละข้อเนี่ยเราสามารถตัด คัดมันนะคะได้เป็นหนึ่งต้นหนึ่งต้นเลย อย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้หลายต้นมาก วันนี้เราจะมาสอนวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ถ้าดูตามข้อตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดได้เยอะมาก ตรงไหนที่มีรากอากาศเนี่ยค่ะ เราตัดได้หมดเลย ทีนี้เราจะเอาตรงนี้หนึ่งต้นตรงนี้นะคะ โดยการ เราจะตัดตรงข้อตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ ตัดแล้วนะคะ นี่ แค่นี้เอง แค่นี้นะคะ นี่ เราก็จะได้มาแล้ว ออมกนกหนึ่งต้น วิธีการก็คือถ้าเราจริงๆเราก็จะใช้ปูนแดง มา ทาเพื่อให้เขาไม่มีเชื้อราอย่างเงี้ยค่ะปูนแดงทาตรงรอยที่เราตัดทั้งต้นที่เราตัดแล้ว แล้วก็ต้นแม่ที่เราตัดออกมา พอเราทาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาไปแช่ในน้ำไว้ก็ได้ หรือว่าจะใส่ในวัสดุปลูกก็คือ ขุยมะพร้าวแค่นั้นเองนะคะ ถ้าแบบไม่มีขุยมะพร้าวตอนนั้นก็แช่น้ำไว้เลย เขาก็อยู่ได้ เพราะว่าพวกนี้ก็จะเหมือนพลูด่างเหมือนอะไรเงี้ยค่ะ ที่อยู่กับน้ำได้ตลอดเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ ง่ายมาก อย่างต้นเนี้ยเราสามารถได้เป็น10ต้นเลย ถ้าดูดีๆ ตัดได้เยอะมากอีกเยอะมาก เป็นต้นที่แบบ ถูกแล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย ขายง่ายด้วยออมกนกเนี่ย เพราะว่าลายเขาสวยนะคะ มันไม่เหมือนออมธรรมดา เขาจะมีออมกนกแล้วก็เงินไหลกนก นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเอาเงินไหลกนกมาให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง ว่าออมกับเงินไหลมันแตกต่างกันยังไง ถ้าอยากให้เขาอะค่ะลายชัดๆนะคะ สวยๆแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนพวกเงินไหลต่างๆนะคะ ที่อยากให้มีแบบสีชัดๆเนี่ย เราก็ต้องให้เขาโดนแดด แดดครึ่งวันเช้า ช่วงเช้าก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบ เราให้ได้เห็นลายเขา เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่โดนแดดเลยอะลายใบของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นแบบสีเขียวสีขาวจะไม่ขึ้นเลย ถ้าเป็นของออมกนกกับเงินไหลกนกนะคะ ความสวยของเขาคือลายใบอะเนอะ ถ้าไม่โดนแสงมันก็เป็นสีเขียวธรรมดาเลย มันก็ไม่สวย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ